อันนี้นะครับจะเป็นหูลากรถที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับผมแล้วเรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายวสันต์อุปฐานานะครับเป็นครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำศูนย์ Honda Sakonnakhon นะครับผม
ครับและผมสมชายจันทร์ศิดานะครับก็เป็นครูฝึกประจำศูนย์ Honda สกลอีกท่านหนึ่งครับผม
ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้หูลากจูงรถนะครับสำหรับรถยนต์ Honda นะครับผมในกรณีที่รถ ไปเสียในที่ที่จราจรพลุกพล่าน จำเป็นต้องได้ลากจูงรถออกจากบริเวณนั้นเพื่ออยู่ในเขตที่ปลอดภัยนะครับผมก็คิดว่าลูกค้าหลายๆท่านนะครับน่าจะยังไม่ทราบว่าไอ้หูลากจูงรถหน้าตาเป็นแบบไหนใช้งานอย่างไรแล้วก็จุดไหนที่สามารถลากจูงรถได้นะครับผมเรามาชมกันเลยนะครับผม สำหรับ จุดลากจูงรถของ Honda Brio นะครับวันนี้เป็นรถ Honda Brio นะครับ ก็จะมีอยู่2จุด คือจะมี1ด้านหลังนะครับ คือจุดนี้ อันนี้คือมันจะมีฝาปิดไว้นะครับเราต้องแกะออกนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับผมก็จะมีฝาปิดเช่นเดียวกันแต่ตัวนี้เราจะมีเครื่องมือในการแงะงัดแงะออกมานะครับผมส่วนเครื่องมือจะอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วครับ ชุดเครื่องมือ มันก็จะอยู่ ตรงที่ไว้ยางอะไหล่นะครับจะอยู่ในซองดำๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาเลยนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นหูลากรถที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับผมแล้วเรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับผม ก็วันนี้นะผมจะใช้ตัวนี้นะครับในการ งัดไอตัวฝาปิดหูลากออกมานะครับ อันนี้คือผมจะแนะนำก็คือ ถ้ากลัวสีมันเป็นรอยให้ใช้ผ้าที่มีติดในรถนะครับในการงัดออกมาลองแล้วงัดเข้าไปเลย โอเคแค่นี้เองนะครับในการเปิดฝามัน ส่วนวิธีการติดตั้งก็คือ เอาหูลากจูงนะครับ หมุนเข้าไป มันจะมีเกลียวอยู่ด้านในนะครับผม อันนี้คือหมุนตามเข็มนาฬิกาปกตินะครับ มันก็ไม่ใช่งานกระจุด ก็เอานี้ขันให้มันแน่นๆอีกทีหนึ่งนะครับผม ด้านหน้านะครับผม ก็
ผ้ารองแล้วก็งัดเนาะ
งัดออกเหมือนกันครับผม แล้วมันจะมีเกลียวอยู่ด้านในเหมือนกันกับด้านหลังเลยนะครับ
เดี๋ยวขอดูเกลียว
ขันเลย ขันเข้าไปตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับผม ขันจนมันตึงเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นการ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งหูลากจูงรถด้านหน้า ครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการติดตั้งหูลากจูงรถไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับผม
ครับเพียงหลังจากนี้ไป ท่านก็สามารถที่จะนำรถ ไปในจุดที่ปลอดภัย เพื่อที่จะทำรถซ่อม แล้วก็ไปตามศูนย์ที่เราได้ติดต่อไว้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ฝากกดติดตามฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ